นี่ครับต้นผึ้งครับ ก็ เดี๋ยวก็จะขึ้นอีกรอบนะครับก็ ถ้ากลับขึ้นรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามนะครับเป็นรอบที่สามนะครับก่อนหน้านี้ก็มีทีมหนึ่งมาขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อคืนก็ขึ้นเสร็จ แล้วก็ ไม่จบนะครับมันมืดนะ มาถึงนี่ เมื่อวานมาขึ้นนะห้าโมงแล้วนะ ห้าโมงลงตอนสามทุ่ม แล้วก็ วันนี้จะเอาให้จบนะครับทริปจังหวัดเลยนะครับผมกับคนบ้าในป่าใหญ่ ครับแล้วก็ไต่แมนท่าสารนะครับแล้วก็น้องมาอีกคนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้รวมทั้งหมดกี่กิโลนะครับ ถ้ารวมทีมแรกไปแล้วนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบหกกิโลแล้วนะครับน้ำนะครับ ก็เหลืออีกราวๆประมาณร้อย ร้อยกิโลได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไป ลุ้นกันนะครับผม นี่ครับต้นผึ้ง ยังไม่หมดนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วนะครับถ้าตีรวมๆแล้วอยู่ประมาณสักสี่สิบกว่าลังได้มั้งต้นนี้ น่าจะสี่สิบลังได้นะครับ ลังใหญ่ๆนะครับหัวน้ำก็บางลังก็ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบบวกสามสิบบวกนะ สวัสดีบนต้นครับผมพรานผึ้งกรุงเทพนนท์แล้วก็ คนบ้าในป่าใหญ่นะอยู่ข้างบนเลย นู่นเลยครับ วันที่สองนะครับกับต้นยวนต้นนี้ <laughs> โอ้ มันดุนะฮะมันดุจริงๆนะผึ้งรังนี้ผึ้งต้นนี้ นี่ครับ คนบ้าในป่าใหญ่นะครับกำลังจะออกปลายกิ่ง ฝั่งนู้นตัดไปแล้วนะข้างบนก็ตัดไปเป็นบางส่วนแล้ว มีแต่หัวน้ำม่วงๆนะเนี่ย <laughs> มีแต่หัวน้ำม่วงๆ หย่อนลงมาแล้วนะครับผม หัวน้ำม่วงๆครับ ปล่อยเลยปล่อยเลยแม่ เลยเลยเลย ครับ หัวน้ำมันเริ่มเลยนะครับผม เคนโยงเลยใช่ป่ะ ระวังลังนะแมน ระวังลังหล่นเนอะ ปล่อยนิดนึง ดึง เรียบร้อยแล้วสองลัง ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย มีแต่หัวน้ำม่วงๆนะเนี่ย <laughs> มีแต่หัวน้ำม่วงๆ หัวน้ำมันเริ่มเลยนะครับผม เคนโยงเลยใช่ป่ะ ระวังลังนะแมน ระวังลังหล่นเนอะ ปล่อยนิดนึง ดึง เรียบร้อยแล้วสองลัง ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย กิ่งนี้สวยนะครับผมมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า มีเจ็ดรังนะครับกิ่งนี้นะ ถ่ายลงมาด้วย ถ่ายลงมานี่ด้วย นัวอยู่เลยเนี่ย พอได้หมาเหล็กในแล้ว ด้านล่างเนี่ยเหมือนนอนดูหนังกลางแปลงเลยนะ นอนสบายเลยนะเนี่ย บรรยากาศครับ ยังมีหมอกนะสิบโมงนะสิบโมงกว่าๆยังมีหมอกหมอกควันนะ ป่าเขาลำเนาไพร กับศูนย์พึ่งนะ ป๊าดหัวน้ำ นะ โม่งโม่งนะหัวน้ำมีแต่โม่งโม่งเพนะ <laughs> ดึง พอ หัวน้ำนะ มาเด้อ ไม่ต้องไปต่อยท่อพับทิพผาย เหล็กในยังติดอยู่เลยเนี่ยตุ๊บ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 อยู่เลยเนี่ย เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งรัง รังนี้หัวน้ำแบบนูนออกมาจากคอนเลย หัวน้ำแบบล้นคอน อ๋อ หัวน้ำ ฮะ น้ำนะครับ ปึ๊กเลยนะ อ๋อ ก้อนหัวน้ำ ปากเดียวนะนี่ ปล่อยปล่อย อีกหน่อย ดึง ตัดยากเนาะ ดึง ดึง โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงเลย
ดึงไว้หน่อย
ไอ้หนอน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ค่อยไป
ไป
ค่อยๆเด้อ
ค่อยๆเด้อหนักอันเนี้ย เอาไป เรียบร้อยนะอันนี้ถังบี้เลยนะหนัก หัวน้ำใหญ่ครับ <coughs> ดูลักษณะถังเนี้ย เปลี่ยนรูปไปเลยนะมันหนัก น้ำใหญ่นะนี่ เรียบร้อยนะครับผม